สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเต๋าปากห้วย จะพามาชมการถอดสายพานนะครับ เปลี่ยนสายพานใหม่นะครับผม สายพานเก่าหมดสภาพนะครับ มันยานมากเลยครับผมตีแข้ง ตอนขี่ตอนเราผ่อนมันจะดังนะครับ มันเนื่องจากสายพานมันไปโดนแข้งนะครับ แข้งสายพานมันดัง เครื่องเลยนะครับผม วิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆนะครับ อุปกรณ์เราไม่มีบล็อกไฟฟ้านะครับ ก็ทำแบบบ้านๆครับผม น็อตเบอร์8นะครับค้ำ ล็อกสายพานนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วครับผมง่ายๆครับค้ำ ตอนเราใส่ก็ค้ำเหมือนเดิมนะครับ สไตล์ช่างเต๋าปากห้วยนะครับ ตามงบนะครับผมสายพานเราก็ใส่ ของมือสองนะครับ ลูกค้าไม่มีงบนะครับ มือสองก็มือสองสภาพเหมือนมือแรกนะครับ นี่นะครับ ของแท้นะครับผม ยามาฮ่าดีๆเลยครับผม เท่ากับของใหม่นะครับ สภาพดีใช้งานยาวๆเลยครับ ตอนเข้าวันนี้ครับ จับนี่เข้าเลย
บ่มีเหล็ก เท่าไหร่
ไม่เหลี่ยมบ่
เอองามเลย
โอ้
ได้จักบาท
เมื่อไหร่นะมือหนึ่งบ่มี
ประมาณ ตอมได้จักบาท
เหลี่ยมบ่มีบ่อยากเอา
เดี๋ยวถามบักหน่อยก่อนเอา
เออ ไม่ทันไม่ถามให้ถามไอเดีย
ถามเขาให้แป๊บนึง
นี่นะครับชามหน้า สภาพนะครับ เนื่องจากรถม
บ่มีเหล็มมันได้บ่พอหมื่น
ันจมน้ำมานะครับผมมัน สภาพก็หนักอยู่นะครับ จอดไปน้ำครับผม ปีก่อนนะครับ มันจมน้ำมา สภาพข้างในก็เละมากเลยครับนี่ ชุดนี้ ดีที่ขับได้นะครับ
แล้วสิถามเขาให้ว่าสิได้จักบาท
เครื่องก็ยังดีอยู่นะครับ แล้วก็จะจับสายพานก่อนนะครับ ตอนเราเข้า ง่ายๆครับผมทำเองก็ได้ครับ ซื้อแต่สายพานมากับประแจชุดบล็อก ขันที่บ้านก็ได้นะครับ วัดเบอร์17ครับ
อาซี่
แต่ก็ปีใหม่นะครับผม ก็จะหยุดยาวไปเที่ยวปีใหม่
กำลังซักผ้า
แล้วก็เอาเบอร์8ค้ำเหมือนเดิมนะครับน็อต ตัวผู้เบอร์8ขัน แน่นๆนะครับผม ครับเรียบร้อยแล้วครับผม <coughs> ง่ายๆครับ เงียบนะครับผมนี่ครับสายพานมันจะไปตีแข้งนะครับผม ถ้ามันยานนะครับ ตัวเดิมมันยานนะครับ ตัวนี้หมดสภาพมากเลยครับ นี่นะครับรอย นี่ครับรอยมันตีนะครับ สายพานตัวเก่า เครื่องนี้ดังมากเลยนะครับผม สภาพนี่นะครับ สภาพรถจมน้ำมา ก็ขับได้ขับดีอยู่นะครับ เห็นว่าเป็นอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ